สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เสียงดังพอไหมคะ เสียงดังพอไหมคะ
ปอค่ะ <laughs> สวัสดีดรอ้อสวัสดีสวัสดีคนชมเรา
โอ้ยนี่ขอโทษนะคะ back สวัสดีค่ะ background อาจารย์ลีเนี่ยแบบว่า in trend เลยนะแครอท
เออ
แครอทนี่มีประโยชน์นะแครอทมีประโยชน์นะแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระ
เออใช่ให้เบต้าแคโรทีน
เบต้าแคโรทีน
แครอทมีเบต้าแคโรทีนดีต่อร่างกาย
เอ้ยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราพูดเรื่องงานของเราไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
วันนี้เราคุยกันเรื่องอะไรคะดรอ้อ
วันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงคนที่ไม่รู้เป็นหรือเปล่านะคะอาจารย์ลี ทำงานนานๆน่ะนั่งนั่งทำงานจนแบบ จนค่ำ แล้วก็กลับไปบ้านก็ไม่พัก ก็นั่ง ไถ ไถมือถือไถนา ไถนาหรืออาจจะ เก็บข้อมูลมาสะสมข้อมูลไว้ก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งอันเนี้ยมันมาคุยกันว่ามันจะส่งผลกับสุขภาพไหมมันดีไหมบางคนก็คิดว่าการเล่นมือถือหลังเลิกงาน มันถือว่าเป็นการพักผ่อน
เออเออเออ
แต่จริงๆแล้วลองมาคิดซิว่าจริงๆมันพักผ่อน
ใช่หลายคนเขาเล่นมือถือก็คือมันคือการ relax การพักผ่อนโดยเฉพาะบางช่องถ้าเราเข้าไปดูบางแพลตฟอร์มเราก็จะนั่งหัวเราะกับบางช่องได้เหมือนกัน
มาดูไอ้นี่ไหมชอบอันนี้ชอบไหมพี่อาจารย์ลีชอบไหมคะน้องหลินนะดูน้องหลินไหม
ไม่ได้ดู
ใน TikTok อ่ะน้องหลินเนี่ยน่ารักมากเอาไปดูต้องกลับไปดูแล้วค่อยมาเล่าให้ฟัง
ไม่ไม่ได้ดูไม่ได้ดู ส่วนใหญ่จะด
น้องหลินน่ารัก
ูช่องหมา
น้องหมาก็น่ารักเราก็ดูอย่างเงี้ยอย่างของอ้อก็จะดูอ้อชอบดูหมา
ชอบดูช่องตลกอ่ะเออ
เพราะอาชอบดูหมาดูตลกอย่างพวกอย่างเงี้ยมันดีอย่างเงี้ยคือถือว่าดีต่อใจแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใช้เวลานานแค่ไหนอะถ้าเราใช้เวลาที่แบบว่ามันนานเกินเนี่ย มันก็จะไม่ดีกับตาสัญญาณเตือนเลยนะถ้าตาเราเริ่มแบบล้าๆเนี่ยต้องรีบวางนะ
วางอะไรวางมือถือหรือวางหรือวาง
วาง วางมือถือ
หรือวางงาน
อาจารย์ลี อาจารย์ลีอ้อเนี่ยนะยังไม่ได้ใส่แว่นสายตายาวเลยนะ
อืมดีมาก
เออยังไม่ได้ใส่แว่นสายตายาวเลยนะอันนี้เรื่องจริง แล้วก็แต่ว่าพอรู้เลยว่าอันเนี้ยแสงมาละแสงสีฟ้าอะไรอย่างเงี้ยเราจะใช้จะอยู่กับมันไม่นานอ่ะหนึ่งหนึ่งน้ำตาคลอไหมคือไม่ต้องให้ไปถึงจุดที่น้ำตาคลออะ เราเลิก แล้วก็ไปทำอย่างอื่น
อืม
ไปดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม นั่นก็หลายชั่วโมงเหมือนกันนะ <laughs> กว่ามันจะน้ำตาคลอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่อันเนี้ยคือวัยคือเราต้องเซตตัวเองอะต้องบอกตัวเองว่าไม่ได้ใช้มันนานเพราะถ้ามันนานมันจะทำให้ระบบของเราเสียนะเอาการมองเห็นเนี่ยเพื่อนบอกเลยนะว่าแก่แล้วเนี่ยพวกเราสาวโสดใช่ไหมไม่มีลูกเพราะฉะนั้นตาต้องดี เท้าต้องดีตาคือไปไหนคือตานี่มองเห็นตานี่คือมองเห็นไปไหนแล้วโอมองเห็นได้เท้าเนี่ยดีเท้าต้องดีคือผ่าแต่ไปไหนมาไหนได้
หูก็ต้องดีด้วย
แล้วต้องไม่โดนตัดขาด้วยคือต้องไม่กินหวาน
เออเออ
เอาละ เอาจริงไหมแล้วก็
แค่นี้ก็ดีแย่แล้ว
สมองต้องดีคือสรุปว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่นานๆแล้วต้องดูแลตัวเองเนี่ยเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีเนี่ยเป็นที่มาของ The Power of Wellness Self-Care ที่เราทำร่วมกันค่ะเป็นไงไม่งั้นไม่ชวนทำหรอกเพราะอันเนี้ยมันจำเป็นสำหรับทุกคนเลยที่จะต้องดูแลตัวเองแล้วเราจะต้องไม่เป็นภาระเพื่อนบอกฉันมีลูกไม่เป็นไรเราบอกว่า
อื ม
ถึงมีลูก มันก็ไม่ใช่ต้องให้ลูกมานั่งดูแลเราหรอกเราไม่ต้องเป็นภาระ
อืมอืมอยู่ให้
ดูแลตัวเองได้
ใช่เพราะคนแบบอายุมันไปทุกวันเนาะ อายุอ่ะมันไปทุกวันมันเป็นจะไปรอดูแลแบบบางคนเมื่อก่อนอ่ะเคยคิดว่าโอ้ยยัง30
ใช่
40ยังชีวิตยังทำอะไรได้อีกเยอะแยะยังสนุกอยู่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยว50เราค่อยไปดูแลตัวเองเออมันไม่ทัน
ไม่เลยไม่ทัน
เออมันไม่ทัน
ไม่ทันแล้วก็สมมุตินะถ้าอยากจะรีบเที่ยว มีเงินนะเก็บไว้ก้อนหนึ่งเลยปีละครั้งไปต่างประเทศอะไปเลยไม่ต้องรอว่าเดี๋ยวรอ50กว่าแล้วจะไปเที่ยวมันไม่สนุกเหมือน
เออ มัน
สาวๆหรอก
ไม่ต้องรอใช่พร้อมคือจริงๆไม่ความพร้อมไม่มีอยู่จริงอะแหละพร้อมไม่มีอยู่จริง
ไม่ต้องรอ ความพร้อมไม่มีอยู่จริงความพร้อมไม่มีอยู่จริงถ้าเอาไปไป
อยากทำอะไรทำอืมอืมเห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมอย่างของอ้อยเนี้ยหูแบบว่าเอาละประสาทหูเริ่มแบบว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนี่ก็เป็นความเสื่อมนี่ขนาดเราก็ดูแลตัวเองดีนะแต่ในตอนนี้ก็ดูแลละก็ใช้วิธีการแบบดูแลไม่ให้แบบว่า ไม่ให้มันเสื่อมอะนะแต่หมอบอกว่าเสื่อมแล้วก็เสื่อมเลยแต่ว่าอะไรที่มันรักษาไว้ได้แบบคงไว้คงไว้
เออเออ
ก็ต้องรักษามันให้นานที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เพราะบางอย่างมันไม่มีให้เปลี่ยนไม่มีอะไร พวกระบบร่างกายข้างในอะไรเงี้ยไม่มีอะไรให้เปลี่ยน
ใช่ ไม่มีหรอกแล้วเราก็จะต้อง
เปลี่ยนหูเปลี่ยนหูใหม่อันนึงเสียบเข้าไปอะไรเงี้ย
อ่ะ ถ้าแบบสมมติว่าเห็นมีพี่รู้จักเป็นแบบจะมีแบบว่าสวเป็นคนสนิทนะพี่ท่านเนี่ยท่านนี้อายุ76ละ ไปผ่าตัดหัวเข่ามาอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บเงินแบบหลายแสนนะในการที่จะผ่าตัด
เออ ใช่ใช่ใช่
แล้วเขาบอกว่าน้องเอ้ยถ้าเลือกได้พี่ก็ไม่ผ่า
เออ
<laughs> แต่เขาก็เดินได้เหมือนเดิมนะเขาก็เดิน
อืมอืม
ก็แบบผ่าใช่ไหมแล้วก็จะมีคนที่แบบหกล้มนะอายุสัก80
โอ
เป็นผู้ใหญ่ถูกสุนัขชนถูกสุนัขชน
้
ผ่าตัดข้อสะโพกต้องเก็บตังค์นะหลายแสนเลยนะเปลี่ยนข้อสะโพก
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเห็นนะ
ใช่ใช่
เราเนี่ยไอ้ self-care เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องรอดูแลอะไรเงี้ยมันต้องคิดในเชิงโครงสร้างเลยนะว่าแล้วเราจะใช้ชีวิตยังไงให้เราอะปลอดภัยอวัยวะครบ หรือแทบจะเปลี่ยนน้อยที่สุดอะเอางี้
อืม
<laughs> ถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องมีตังค์เปลี่ยนอะ
อืม
ถูกไหม
มันก็กลับมาตั้งแต่เริ่มต้นช่วงของการดูแลและป้องกันตัวเองนั่นแหละ มันก็จะอย่างที่ศาสตร์ที่ลีทำมันคือชะลอวัย anti aging เนี่ยมันเป็นศาสตร์ที่เกี่ยวกับการป้องกันดูแลตัวเองรู้จักต้นตอความเสื่อมที่ต้นตอความเสื่อมชราอะไรประมาณเนี้ยทีนี้ก็ ฟังเมื่อกี้ที่ด็อกเตอร์อ้อเล่าอะว่า วันเนี้ยก็คือหัวข้ออ้อก็พูดไปเยอะแล้วเนอะว่า เออมันมีหลายเรื่องที่เราต้องป้องกัน
ใช
ทีนี้อย่าง
่
นอนดึกเนี่ยอาจารย์ลีเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่เมื่อกี้หัวข้อที่เราคุยกันเลยว่าหนึ่งถ้าเราพวกคนทำงานที่หอบงานกลับมาบ้านแล้วมานั่งทำต่อจนดึกดื่นนี่ก็คือกลุ่มนี้แล้วก็กลุ่มที่สองคือกลุ่มที่ไม่ได้ทำงานประจำหรอกแต่ฉันชอบนั่งไถฟีดมือถือซึ่งมันทำให้แบบเที่ยงคืนแล้วยังไม่นอนเนี่ยคืออาจารย์ลีก็คือกลุ่มนี้ลีก็คือกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เล่าให้ฟังว่า ไอ้นอนดึกแบบเนี้ยมันไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหานะมันก็ส่งผลใครๆก็รู้ว่าเรื่องนอนดึกมันส่งผลสุขภาพ ต่อร่างกายแต่ว่า มันกลายเป็นเรื่องที่เราก็เหมือนยอมรับอะว่าเออก็รู้อยู่ทุกคนรู้อยู่อะไรเงี้ยเพราะมันก็ทำให้ มันกลายเป็นเหมือนจะเป็นชีวิตประจำวันเนอะแต่ว่าพอรีรู้นะเราก็พยายาม เปลี่ยนแก้ไขตัวเองคือพยายามปรับตัวเองตลอดเลยไม่ได้นะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ดีนะมันเลยเที่ยงคืนเราต้องนอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นเนี่ย อันนี้ก็ฝากถึงเดี๋ยวก็พูดถึงสั้นๆเดี๋ยวจะลองสรุปให้ดรอ้อฟังกับเพื่อนๆที่เขาอยู่ในเกณฑ์เนี้ยคือเกณฑ์สองคือชอบเอางานกลับมาทำต่อที่บ้านจนดึกดื่นกลุ่มเนี้ยคนทำงานอ๋อเขาไม่ได้ชอบ
ไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบไม่มีใครชอบเอาอย่า
แต่จำเป็นต้องทำ
อย่าไม่มีใครชอบค่ะแต่มันเหมือนแบบว่าต้องรับผิดชอบเพราะบอกว่าเหมือนเราขายวิญญาณให้กับองค์กรไปเรียบร้อย
เออ เออ
เราต้องรับผิดชอบมันเราต้องแบบทำ
เอาเราก็คิดว่าเขารักงาน
รักบางทีมันจะเป็นอย่างนี้แต่บางคน
รักก็ส่วนหนึ่งใช่ไหมรักส่วนหนึ่ง
นอกจากบางคนเนี่ยใช้งานเนี่ยมาเป็นสรณะ
เออ
เป็นที่ตั้งในการที่จะแบบว่าให้ตัวเองดูมีคุณค่า
เออเออเออ
เอางานมาเยียวยาตัวเองอันนี้ก็ต้องทำงานเหมือนทำงานเพื่อบำบัดตัวเองอะทำงานบำบัด
เออ เออเออ
เพื่อไม่ให้ตัวเองอะคิดถึงความเจ็บช้ำน้ำใจของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ทำงานก็บ้างาน
อ๋อ
หรือบางคนอาจจะต้องการความสำเร็จมากจนเกินไปมันก็ต้องขึ้นไปดูต้องไปดูวัตถุประสงค์นะต้องเข้าใจตัวเองว่าต้องการอะไรก่อนนะแต่เอาเหอะอะเอางานกลับมาทำที่บ้านไม่ได้ชอบ
อืมอืมไม่ได้ชอบเข้าใจอ๋ออ๋อเออเราก็เข้าใจผิดมาตลอดเลยคิดว่าเขาชอบ
น้อยคนที่น้อยคน ไม่ แต่ถ้ายกเว้นบางคนนะเมียดุแล้วเมียขี้บ่นใช่ไหมก็จะต้องหอบงานกลับมาแล้วแซงทำเป็นทำงานเพื่อไม่ให้เมียเนี่ยเออเพื่อไม่ให้เมียมาคุย
<laughs> งานเยอะ
เพื่อไม่ให้เมียมาคุย
จริงเหรอมันจะมีอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ทำเป็นงานเยอะแบบยุ่งๆไว้เพื่อไม่ให้เมียมาคุย
จริงเหรอนี่เรื่องจริงใช่ไหมเนี่ย
ก็มี อันนี้ก็ต้องไปเรื่องจริงอันนี้ก็จะต้องไปดูเรื่องสัมพันธภาพแล้วเพราะฉะนั้นการเอางานกลับบ้านเนี่ยอย่าไปคิดว่าชอบ มันบางทีมันมีเหตุผลแอบแฝง
อ๋อ เออบางทีเราคิดไม่ถึงเหตุผลพวกนี้นะ
หรือบางทีไม่อยาก บางทีไม่อยากจะเลี้ยงลูกอ่ะแต่จะบอกได้ไงว่าไม่อยากจะเลี้ยงลูกอ่ะ ก็จะต้องเอางานกลับมา
เออ
เพื่อที่จะแบบโอ้ไม่อยากจะกวาดบ้านไม่อยากจะอะไรอย่างเงี้ย
ใช้งานเป็นเกราะป้องกันตัวเองเออใช่ไหมใช่ไหม
มันก็มีมันก็มีแต่ไม่ได้ทุกคน
ประมาณนั้นอ๋อมันมีเหตุผล
แต่ไม่ได้ทุกคน
เขาเรียกอะไรเหตุผลเหตุผลเบื้องลึกเบื้องเบื้องลับ
เพราะ อ้างร้อยเหตุผลอ้างไปเถอะแต่ว่าลึกๆอ่ะลึกๆเนี่ยก็คือบางทีเราไม่รู้หรอกว่าพฤติกรรมที่เราอยู่กับไอ้จอแสงสีฟ้านานจนเกินไปน่ะทำลาย การมองเห็น
อืมอืมโอ้มันมีหลายมันมีหลายหลายเรื่องอ่ะเดี๋ยวรีเล่าให้ฟังสั้นๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะได้ต่อดรเอาได้ก็คืออย่างอันดับแรกเนี่ยที่มันจะมีระยะสั้นระยะยาวพวกระยะสั้นเนี่ยนะมันรู้อยู่แล้วมันเห็นผลค่อนข้างชัดนะระยะสั้นเนี่ยแทบไม่ต้องรอเลยก็คือมันก็คือแน่นอนแหละพอเราเป็นคนสองกลุ่มเนี้ยกลุ่มเอางานกลับมาทำดึกดื่น
อืม
ทั้งที่แบบไม่ได้ชอบนะอันที่สองคือคนที่ไม่ได้ทำงานประจำแต่ชอบไถมือ อะไรนะมือถือเล่นฟีดดูนู่นดูนี่ดึกดึกดื่นดื่นอะไรเงี้ย อันเนี้ยเขาก็จะแบบมีอะไรนะมีการอ่อนเพลียง่วงนอนเบลอคืออย่าพูดถึงการทำงานเลยบางทีมันไม่มีประสิทธิภาพเพราะสมองมันไปแล้วแล้วก็คนพวกเนี้ยถ้าเรานอนดึกมากๆสิ่งที่เรามักจะได้ยินบ่อยๆก็คือ ไปขับรถหลับในขับรถถ้าเขาจะต้องขับรถไปไหนเดินทางต่างจังหวัดอะไรนี้ค่อนข้างอันตรายต้องระวังมากๆเพราะฉะนั้นถ้ามีคิวจะต้องเดินทางแล้วต้องขับรถด้วยตัวเองเนี่ย หลีกเลี่ยงนะคุณต้องเข้านอนแต่หัววันคือเรื่องนอนดึกเนี่ยเป็นแบบลำบากมากๆเราต้องระมัดระวังมากๆแล้วอันที่สองระยะยาวนะคืออะไรระยะเมื่อกี้ระยะสั้นแน่นอนประสิทธิภาพการทำงานไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าสมองเบลอนะคะอันที่สองที่พูดถึงระยะยาวระยะยาวเนี่ยโหมันกระทบนะดรอ้อมมันกระทบทุกเรื่องเลยตั้งแต่ฮอร์โมนเรียกว่าทุกตัวเจ๊งหมดเลยก็คือฮอร์โมนไม่ว่าจะตัวไหนก็แล้วแต่นะการหลั่งฮอร์โมนแล้วระบบเผาผลาญอาหารรวนทุกอย่างรวนหมดแล้วก็มันก็ทำให้เกิดความเสี่ยงของโรคเนี่ยเพียบเลยนะเดี๋ยวลองเล่าให้ฟัง โรคหัวใจและหลอดเลือดสูงขึ้นความเสี่ยงเนี่ยที่จะมีปัญหาเรื่องโรคพวกนี้เพราะว่าระบบการทำงานมันไม่ได้หัวใจมันเหมือนถึงเวลานอนเขาไม่ได้พักเขายังแบบ นั่งทำงานดึกดื่นๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยโรคเบาหวานเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้ร่างกายดื้ออินซูลินนะคะมันไม่ทำงานตรงตามเวลาส่งผลให้น้ำตาลในเลือดสูงก็เบาหวานแบบประเภท2 type 2โรคอ้วน อ่าอันเนี้ยคนที่นอนดึกเนี่ยสังเกตดูหัวเราะเราจะหัวเราอ่ะเป็นหนึ่งในนั้นเลยเพราะเราก็นอนดึกในบางวันคือพยายามแบบรู้ตัวว่านอนดึกเราก็ ทำไมรู้ป่ะมันมีเหตุผลว่าเพราะระบบการเผาผลาญเมื่อฮอร์โมนมันทำงานได้ไม่ดีระบบการเผาผลาญร่างกายไขมันมันก็ทำงานไม่ดีแล้วที่สำคัญมันตลกกว่านั้นตรงที่ว่ามันจะมีอย่างที่บอกฮอร์โมนทุกตัวทำงานรวนหมดมันจะมีฮอร์โมนอยู่ตัวหนึ่งจริงๆสองตัว ชื่อเลปตินเนี่ยเลปตินเนี่ยเขาก็เป็นฮอร์โมนที่ควบคุมความอิ่มอาหารคือแบบ2-3 ทุ่มเราทานอาหารเนี่ยเราอิ่มแล้วเราจะไป4-3-4
อืม
ทุ่ม5 ทุ่มเราอาบน้ำนอนฮอร์โมนตัวนี้ก็ทำงานปกติคือร่างกายเข้าไปสู่โหมดของการพักใช่ป่ะ growth hormone ทำงานเมื่อคุณนอน4 ทุ่มถึงที่ เที่ยงคืนหรือตีสองเนี่ย growth hormone ก็ทำงานแต่ถ้าเมื่อคุณนอนดึก ไอ้ฮอร์โมนเลปตินที่ว่าเนี่ยเขาก็ทำงานได้ไม่ดีละแบบมัน การที่เหมือนความอยากอาหารหรือว่าเขาอิ่มพอดีอิ่มแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่า ฉันยังไม่อิ่มอ่ะเออแล้วมันก็ไปกระตุ้นไอ้ฮอร์โมนเกลินอีกตัวหนึ่งฮอร์โมนเกลินเนี่ยคือตัวที่กระตุ้นทำให้เรารู้สึกหิวเพราะฉะนั้นคนนอนดึกทุกคนสังเกตดิจะมีอาการผีตู้เย็นเข้าสิง
มันหิวอ่ะ หิว
<laughs> คือแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วให้หิวว่าทำไมรู้สึกหิวอะอะไรเงี้ยมันคือฮอร์โมนตัวเนี้ยออกมาทำงานและเกลินเนี่ยคือมันจะกระตุ้นความอยากอาหารให้ร่างกายเพราะฉะนั้นแบบแล้วอาหารที่อยากกินนะไม่ใช่แบบผักผลไม้นะจ๊ะเอาไม่อยู่ไม่ใช่พวกผักผลไม้แน่นอน
เป็น นะ ไข่ต้ม
โยเกิร์ตนี่จัดว่าดีมากนะถ้ามีโยเกิร์ตแต่ว่าส่วนใหญ่มันไม่ใช่อย่างนั้นมันจะหิวแบบอะไรที่มันแบบ หวานหวานมันมันทอดทอดมันอารมณ์แบบบะหมี่สำเร็จรูปอารมณ์ไอติมอารมณ์ไอติมหวานหวานอร่อยอร่อยช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยผีตู้เย็นก็จะค้นครัวค้นตู้เย็น
ข้างห้องอะนะโต๊ะ ข้างห้องนะ ต้มมาม่าข้างห้องต้มมาม่าใส่ไข่
ตีไหน
นะตีสอง
เธอไปรู้เขาได้ตี
ตีสองเพราะเราไงเราตื่นเพราะเราได้กลิ่นมาม่า
ได้กลิ่นใช่ไหม ได้กลิ่น
เราได้กินเราก็แบบโอ้โหแต่แล้วเราของเราไม่มีพกไว้ไงเราไม่มีไงเราก็ นมถั่วเหลืองดูดไป
เออเนี่ยอันเนี้ยคือเหตุผล
แต่ว่าแต่ใจร้ายมากนะคนที่ต้มมาม่ากลางดึกอ่ะ <laughs> บาปมาก
ก็สังเกตดิคนที่นอนดึกๆอ่ะเขาจะเหมือนเตรียมบางสิ่งบางเตรียมขนมเตรียมอาหารไว้ถ้าเขาเตรียมได้ทันนะหรือถ้าไม่ได้เตรียมนะก็มีการผีตู้เย็นผีตู้กับข้าวเนี่ยคุย
ใช่
<laughs> หรือไม่ เจอหนักกว่านั้นคือออกไปหาอะไรกินให้จบจบ ตีหนึ่งตีสองอะไรเงี้ยอ่ะตามมาก็เดี๋ยวจะสรุปแล้วก็เป็นพวกโรคซึมเศร้าอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะมันเป็นอยู่แล้วระบบภูมิคุ้มกันก็รวนนะคะอ่อนแอลงแล้วก็เสี่ยงต่อโรคภูมิแพ้อาจจะเป็นโรคแบบภูมิแพ้ตัวเองแพ้ภูมิตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันมันอ่อนแออย่างอื่นมันก็แทรกเข้ามาได้แล้วก็ภาวะสมองล้าความจำเสื่อมอันนี้เป็นเรื่องที่รู้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่หลายคน ต้องตระหนักรู้เรื่องพวกนี้เวลาที่กลับมาบ้านแล้วยังนั่งทำงานอยู่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนั่งพิมพ์นั่งดูไถมือถือมือไม้เนี่ยทำงานอาการออฟฟิศซินโดรมก็ทำงานปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกคอบ่าไหล่นิ้วล็อก แล้วก็อีกอาการที่คนเป็นเยอะนะคือปลอกหุ้มเอ็นข้อมืออักเสบตรงเนี้ย ซึ่งถ้าเป็นบ่อยๆเนี่ย
ใน
กินยาอาจจะแบบไม่หายต้องไปให้หมอผ่าตัดนะดรอ้อเนี่ยแหละมันคือเนี่ย
ค่ะ
คือเรื่องพวกเนี้ยอ่ะทีนี้ก็คือถามอาจารย์ลีว่าแก้ไง
ในคอร์ส แป๊บหนึ่งเพราะฉะนั้นในคอร์สเนี่ยที่พูดถึงออฟฟิศซินโดรมเราเลยมีโยคะบำบัดออฟฟิศซินโดรมด้วยสำหรับในหลักสูตร self-care สำหรับหลักสูตรสำหรับ
อ๋อ เออมันช่วยได้เนอะโยคะบำบัด
ใช่
ของการทำงาน
ช่วยได้เลยเพราะฉะนั้นดูเลยคนไหนดูทรงก่อนนะถ้าดูทรงเนี้ยนะออฟฟิศเนี้ยน่าจะเป็นคนน่าจะมีเป็นคนที่มีออฟฟิศซินโดรมเยอะเราจัดเลยโยคะบำบัดเพื่อออฟฟิศซินโดรมแล้วแต่
เออ เออเออ
อาการของแต่ละองค์กรที่แล้วแต่น้อง
เขาต้องลุกเนอะเขาเพราะงั้นก็คือเนี่ยแหละต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานลุกนั่งแล้วก็จัดเวลาทำงานพักเวลานอนเวลาทำงาน
ๆบ่อยๆใช่
ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถามว่าต้องกินยาหรือไปอาจจะช่วยไม่ได้ของพวกเนี้ยต่อให้คุณไปกินอะไรแพงๆดีๆนะแต่พฤติกรรมเหมือนเดิมมันก็ไม่ช่วยเนาะ
ใช่ พฤติกรรมจริงๆเลยหมดมาพบกับเราสองคนใหม่นะคะใน The Power of Well Self Care แล้วพบกับเราได้ในทุกองค์กรที่เชิญเราค่ะ
เดี๋ยวลงทะเบียนองค์กรลงทะเบียนได้นะคะที่ QR code ที่เราจะให้ไว้นะคะติดตามกันได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ